ค่ะ
ครับผม วันนี้นะครับผมตี๋ใหญ่วรวุฒินะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับถ้าใครมีเวลาว่างนะครับนี่เป็นอีกแห่งหนึ่งนะครับที่ใครมีพระเก็บสะสมจะมาแลกเปลี่ยนกันหรือจะเอามาขายนะครับที่นี่จะมาแบ่งบูชาได้นะครับที่นี่วัด วังยางครับแนวโหผมเพิ่งมาครั้งแรกครับ อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เช้าวันอาทิตย์นะครับเพื่อนๆมาเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ ก็เป็น เหมือนตลาดนัดพระเล็กๆนะครับสนุกสนานกันนะครับ มีอะไรก็มาของเก่าของอะไรก็มาวางได้นะครับเดี๋ยวชมดูนะครับดูบรรยากาศนะครับเดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดูนะครับ และเดี๋ยวจะ ชี้จุดเป็น องค์ๆไปเลยนะครับ
เขี้ยวครับแต่มันเขี้ยวอะไรไม่รู้ผมก็ได้มาอย่างนั้นเขี้ยวมันดูง่ายครับมันจะมัน
นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นพระบูชา นะครับของเพื่อนๆก็เอามาจำหน่ายกันนะครับเอามาแบ่งบูชานะครับ ดูนะครับ มีหลากหลายครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ นี่ฮะเพื่อนๆ มากันหลายคนเลยครับ กระเป๋าบางทีมีเก่าๆไม่ได้ใช้มีกระเป๋าหนังก็มาวางนะครับได้นะครับ
มีอะไรเปลี่ยนบ้างได้บ้างหมออยากได้ไปใช้
ครับผม
ยอดธงอ่ะ
ครับ <laughs> สนใจพระผมเลยครับเดี๋ยวค่อยไปคุยกันได้ครับเดี๋ยวผมถ่ายคลิปแป๊บนึงครับ
ผมไม่ได้ไปปล่อยแล้วจะไปใช้อ่ะนะ
ครับ <coughs> นี่นะครับเดี๋ยวดูว่า พี่คนตะกี้เขาชอบอันนี้เป็นของผมเองนะครับ
ไม่เป็นหนี้บุญคุณ
ก็ นี่ครับ
รับแล้วจะให้เดินไปเอง
ได้หรือส่งได้ไม่เป็นไร
มานั่งแบ่งบูชากันนะครับพี่
เดี๋ยวแวะกินเนี่ยไม่มีตังค์เลย
ตะกี้นี่เขาชอบองค์นี้นะครับเป็นพระครุ ผมก็ไม่รู้ที่ครับเห็นดูดีดูแท้ผมก็ซื้อมา
แล้วสั่งอย่างดีด้วยนะ
นะครับ นี่ อันนี้ ขนาดเซียนใหญ่ๆในกรุงเทพยังบอกเลยถ้าเห็นแท้เห็นเก่านะครับซื้อไว้ก่อนนะครับ นี่ นะครับ
คนอย่างผมมีทางออกเสมอ
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยรู้แต่ว่า เดี๋ยวนะครับยกตัวอย่างองค์นี้นะครับเป็น
ออกได้เหงื่อยัง
เดี๋ยวมันต้องรอแล้วไปเลย
พิมพ์เจ้าสัวนะครับ เนื้อเงินแท้รู้แต่เป็นเนื้อเงินครับแต่ไม่รู้ที่อีกอะไรครับ
น่าจะได้รถคันนี้มันเข้ามาได้เนี่ย
ลองดูดิครับ
เนี่ยป๋าโดนนี่ก็ได้เนี่ย
เดี๋ยวไปส่งมันเอง
ครับ
ผมจะไปใช้ เนี่ย
ผมบอกว่าป๋าเนี่ยผมเดินมาเนี่ย
อ๋อ
เดินมาเดี๋ยว
กะลาตาเดียว
อันนี้คือกะลาตาเดียวนะครับเนี่ยนี่กะลาตาเดียวนะครับ กะลาตาเดียวนี่ก็คือเป็นมงคลอย่างหนึ่งนะครับเป็นของตนสิทธิ์เป็นของ
ทีแรกก็คือเขา
มงคลอย่างหนึ่ง
มันไม่มีตังค์นะก็ได้ แลกพระเขาเปิดไว้ 1,500
ค่อยหยุด
สวยครับสวย
ก็ได้ให้ แลกพระไปเลย
เฮ้ยไก่ตีอีกแล้ว
เนี่ยพระผงนะครับ
ตีกันอีกแล้วไก่จะได้ต้มไก่เนี่ยถึงจะกลับกันวันนี้
โอ้มีหลายอย่าง นี่ หรือว่าจะเป็น
ดาดู
อันนี้ก็เนี่ย องค์ละ100เนี่ยครับ
นี่เราจะกลับหรือว่ารอกินไก่กันก่อนเนี่ย
บางทีก็เหมามาเหมาไป อย่าดูถูกกองแบบนี้นะครับ
เงินเด็กก็ผมจะเอาไปใช้นะเนี่ยไม่ได้ไปโดนไปนี่เขา
อ๋อ
ครับ
องค์นี้แหละครับโอ้องค์นี้สวยมากครับ
ผมดีใจไหม ไม่ซื้อผมไม่ว่า
ผมลดให้แล้วกันครับชั่วโมงนี้ก็ <laughs> แบ่งบูชาได้ครับ
กราบลูกผมซื้อมา100 นึง เอากำไร10 บาท
ตังค์ไม่มีหมอถ้าตังค์มีแล้วผมไม่ยาก
อ๋อครับ
110 บาทแถม
แล้ว
ครับ <laughs> พี่ก็ชอบองค์นี้นะครับเนี่ยนี่นะครับนี่ครับ
ครับ ถ้าตังค์มีแล้วผมเช่าหมดทั้งนั้นแหละ
<laughs>
งาเมื่อก่อนเนี่ยผมก็เช่าไปจนไม่มีเล่นกันแล้วเนี่ยแถบเนี้ย
อ๋อครับผม
ก็ตังค์ใครมา จานแรกที่
ครับ
เช่าไป 60,000 น่ะ
ซื้อไปเมื่อกี้บอกมึงได้
ปล่อยไปได้สักบาทนึง
ดีใจขี่รถชนเขาเลย
อย่างเงี้ยครับไม่ทราบว่าเป็นเขาอะไรนะครับเนี่ย เก่ามาก ไม่รู้ว่าเห็นชัดหรือเปล่า
ตายเลยนะไก่พอในตีกันจนตายอ่ะ
อันนี้จะเป็น มีดด้ามงา
700
ฝักงานะครับด้ามงานะครับ
ปี15นะ
อะไร
ขึ้นราคาคนไว้ ขึ้นขายอะไรนี่
ขึ้นราคาไวจัง
คนละอย่างโบ๊ทคนละเรื่อง ขายให้แล้วแต่ถูก
เนี่ยดูบรรยากาศ
ผมต้องกลับเนี่ย
ร่มรื่นครับใต้ต้นไม้
มั่วอีกแล้ว ผมคนราชบุรี
นะครับ
ไก่กันเนี่ย
มีแต่คนกันเองทั้งนั้นเลยครับเข้ามานั่งคุยกันพูดกัน
บุรีเหมือนกันไม่แก่อยู่นะ
พูดจากันคุยกันแลกเปลี่ยนกันเนาะ มาประจำป่ะครับที่นี่ครับ
บุรีเหมือนกันนะ
มาที่นี่ประจำหรือเปล่าครับ
ครับ
ทุกวันอาทิตย์
บางทีก็ไม่ได้มาครับเพราะถ้าทำสวนแล้วลงสวนแล้วไม่ค่อยได้มา ถ้าเวลาดึงมะม่วงแล้วมันไม่มาแล้วไอ้คราวนี้ก็จะรอโดนแหละได้ผลประโยชน์แล้วก็จะออกซื้อแล้ว
อ๋อ ก็เหมือนเป็น งานอดิเรกอะเนาะใช่ไหม
ครับ ครับ
ที่นี่มีเฉพาะวันอาทิตย์ใช่ไหมครับ
วันอาทิตย์ แล้วก็จะมีอีกที่ก็โดน
โอ้เวลาชอบงาน
วันพฤหัส
นี่
วันอาทิตย์ ไอ้
ครับ
ลกแมว
หนองเต้าอิฐ
อ๋อเหรอครับ
ครับวัดหนองเต้าอิฐ
อ้าว
ก็
อีโดนเล่นดี
ลกแมว
ครับ
คนเยอะ
อ๋อ
ไก่รอดแล้วก็ผักผมก็
อีโดนอ่ะ
อ๋อเลยครับ
มีเก็บอันนี้
ยังไงเพื่อนๆดูนะครับวันอาทิตย์นะครับถ้าว่างๆนะครับมากันเลยครับมาแต่เช้าครับ
ผักนะไก่รอดแล้วก็ผัก
มากันเลยครับที่นี่นะครับ
แต่เน่เป็นคนทักนะ
วัดวังยางใช่ไหมครับ
ครับวัด
เนี่ยจะเน่ทักเนี่ย
วัดวังยางอำเภอเนินมะปราง
บางยาง แล้วก็มีที่กับนนกลุ่มอีโดนนัดใหญ่นนกลุ่มอะ
จังหวัดพิษณุโลกนะครับ อ๋อครับ
วันพฤหัส
ครับครับผม
คนเป็นพันอีโดนอ่ะ
อ๋อครับผม เนินกลุ่มเคยไปอยู่ครับ ครับ ถ้า
เศรษฐกิจอย่างนี้มันแย่
ท่านผู้ชมนะครับถ้าได้ติดตามเพจผมไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะ นำเสนอ รูปแบบของการ ตลาดพระเครื่องนะครับ ที่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลเราก็พยายามจะไปนะครับ โอเคครับคลิปนี้ขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีก่อนนะครับสวัสดีครับ